อยากรู้ไหมคะว่าบ้านของเซ็นทรัลเป็นยังไง เปิดบ้านให้ดูกันไปเลยค่ะ ที่นินญากัลปพฤกษ์บ้านแฝดหรูสามชั้นที่มีจุดเด่นคือเดินทางไปสาทรสีลมได้ง่าย ความรู้สึกแรกในบ้านคือโปร่งโล่งมาก ห้องรับแขกจะมีช่องแสงอยู่รอบด้าน ซึ่งตรงนี้เป็น key หลักที่ทำให้มุมพักผ่อนและมุมทานอาหารของเราน่าใช้มากๆค่ะ จากส่วนของพื้นที่นั่งเล่นเดินถัดมาอีกนิดจะเป็นห้องครัวปิดตรงนี้ ขนาดกำลังดี มาพร้อมกระจกเข้ามุมสวยๆ โดยจะสามารถ built-in เคาน์เตอร์ครัวสองฝั่งแบบนี้ได้เลย เวลาทำอาหารก็เปิดระบายกลิ่นไปยังหลังบ้าน ที่จะเป็นพื้นที่ซักล้างที่เขาลงเสาเข็มมาให้พร้อมใช้งานแล้วค่ะ ชั้นนี้จะมีห้องนอนชั้นล่างมาให้ได้ใช้งาน ขนาดกว้างกำลังดี ใครใช้เป็นห้องนอนก็สะดวกเพราะมีห้องน้ำใกล้ๆกันด้วยค่ะ ที่ชั้นสองหลังนี้จะมีมุมพักผ่อนหลบมุมอยู่ตรงโซนหน้าบ้าน ความเป็นส่วนตัวรวมกับกระจกบานใหญ่ชอบเลยค่ะ อยู่ได้ทั้งวันเลย ห้องนอนใหญ่ master bedroom ก็ได้พื้นที่ทั้งฝั่งนี้ กว้างสุดๆ มาพร้อมหน้าต่างรับแสงแบบเต็มบานที่ทำให้ห้องอบอุ่นน่าอยู่สุดๆเลยล่ะค่ะ ในห้องยังมีพื้นที่สำหรับ walk-in closet ขนาดใหญ่มาให้เราได้ built-in ตู้เสื้อผ้า มุมแต่งตัวได้ตามความชอบ ซึ่งจะอยู่ใกล้กับห้องน้ำในตัวที่ทั้งสะดวกและครบครัน นอกจากห้องนอนใหญ่ ห้องนอนรองที่อยู่ติดกันก็ขนาดกำลังดี ปรับเป็นห้องนอนหรือห้องแต่งตัวเพิ่มก็ได้อีกนะคะ ชั้น สาม ชั้นสุดท้ายจะมีมาให้อีก สอง ห้องนอน ห้องเยอะเลยใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเลือกอยู่ห้องหน้าบ้านหรือหลังบ้าน ก็สามารถวางเฟอร์นิเจอร์ที่ชอบแบบจัดเต็มได้ทุกห้อง ความพิเศษคือจะมีห้องน้ำในตัวให้แล้วค่ะ ครบจบทุกห้องเลยหลังนี้ อยากบอกทุกคนว่าโครงการที่นี่เปิดเฟสสองแล้ว แต่ส่วนกลางยังร่มรื่นและดูใหม่อยู่เลยค่ะ สะท้อนได้เลยว่าเขาดูแลดีมากๆ ทำให้เจ้าของบ้านจะสามารถใช้คลับเฮาส์ได้แบบไม่รู้สึกเบื่อเลยล่ะค่ะ ที่นี่ติดถนนกัลปพฤกษ์ซึ่งทำให้การเดินทางไปสาทรสีลมง่ายใช่ไหมคะ แต่พอเข้าโครงการมาเนี่ยทุกคนจะรู้สึกเป็นส่วนตัวกับ Double Gate Security ที่แบ่งโซนพักผ่อนออกจากส่วนกลาง พร้อมระบบความปลอดภัยให้ได้อุ่นใจแน่นอน นี่คือบ้านของ CENTRAL PATTANA ค่ะ สวยและมีคุณภาพจริงๆ ต้องลองเข้ามาดูที่นินญากัลปพฤกษ์ค่ะ